นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
Extra Safe มั่นใจคุณภาพและมาตรฐานที่ PTT Station ทั่วประเทศ
33 ปี เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับวันนี้เราเจอกันวันพุธ 15 ตุลาคม 2568 นะครับ อยู่กับผมตัวสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
วันนี้ต้องบอกว่าทางผู้ประกอบการร้านค้าเตรียมตัวกันไว้เลยนะคะ
ครับ
ลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่ง plus
ใช่นะครับ ก็โครงการนี้นะครับ เริ่มแล้วนะฮะ แต่สำหรับคนทั่วไปนะครับที่จะใช้สิทธิ์ เดี๋ยวต้องรอก่อน 20 ตุลาคมนี้นะครับ ถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ 29 ตุลาคมนี้ได้ อาจจะต้องกดยืนยันผ่านทางแอปเป่าตังก่อนนะครับ
ค่ะ
วันนี้รายละเอียดโครงการเป็นยังไง และจะสร้างความคึกคักให้กับฝั่งตลาดทุนได้มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยววันนี้วิเคราะห์กับทางนักวิเคราะห์กันด้วย รวมถึงราคาทองที่วันนี้ยังคงไปต่อนะครับ
ค่ะ
Facebook Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนครับ เราแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกผู้ชมว่าเกิดหลายปรากฏการณ์นะฮะ สินค้าออนไลน์ที่ขายได้หลักร้อยล้าน จากการไลฟ์ก็ต้องยกให้คุณเจนนี่เลยเนี่ยนะครับ นักลงทุนโลหะก็ยกให้ทองคำเลย เพราะว่าวันนี้ราคาทองโลก new high ทองไทยก็ไปต่อเช้าวันนี้บวกมา 300 บาทต่อบาททองคำแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คนรอดูอยู่ว่าจะไปถึง 70,000 บาทได้หรือเปล่าและไปถึงเมื่อไหร่
ใกล้แล้ว ตอนนี้ 65,000 แล้วนะโดยประมาณค่ะ
อันนี้ทะลุ 65,000 ไปแล้วนะฮะ แต่วันนี้ก็ ถือว่าเปิดมาเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ถึง 65,000 นะ เพราะเมื่อวานเนี่ยไปแตะระดับสูงสุดคือ
ค่ะ
65,000 บาทเนี่ยนะครับ ต่อบาททองคำส่วนผลประกอบการแบงก์ก็ออกมานะครับ แต่สิ่งที่ยังคงวิตกก็คือสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐรอบใหม่ แต่ที่เริ่มแล้วอย่างที่บอกไปก็คือคนละครึ่ง plus ครับ ที่วันนี้กลุ่มร้านค้าผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยนะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเช้านี้ รองนายกและรัฐมนตรีคลังคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสก็ลงพื้นที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังครับเพื่อที่จะเชิญชวนบรรดาร้านค้ารายย่อยเข้าร่วมสมัครขายสินค้าให้กับโครงการคนละครึ่ง plus นะครับก็ย้ำว่าร้านค้ารายย่อยที่เป็นบุคคลธรรมดายังสามารถที่จะเป็นผู้ซื้อสินค้าทั่วไปได้เหมือนกับคนอื่นนะครับเพื่อที่จะใช้เงินตามสิทธิ์เพราะถือว่าก็เป็นคนไทยคนหนึ่งขอเพียงอายุ 16 ปีขึ้นไปครับโดยร้านค้าเดิมที่เคยเข้าร่วมโครงการไม่ต้องสมัครใหม่นะครับเพียงแต่เข้าไปกดรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเท่านั้นส่วนรายใหม่ก็กำหนดให้ร้านค้าต้องเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยครับจากนั้นก็สมัครแอปถุงเงินเพื่อรอรับเงินจากลูกค้าแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆแล้วก็อนุมัติเข้าร่วมโครงการตามขั้นตอนนะครับ ร้านค้าเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 19 ธันวาคมนะครับ ยื่นสมัคร ยืนยันประกอบการจริงได้ที่กรุงไทยทุกสาขาครับส่วนประชาชนเปิดรับลงทะเบียนวันที่ 20 ตุลาคม ยาวไปเลยนะครับแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์โครงการเนี่ยนะครับ วันที่ 29 ตุลาคม ประชาชนทั่วไป ลงทะเบียน 20 ถึง 26 นะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเริ่มใช้สิทธิ์ 29 ตุลาคมไปจนถึง 31 ธันวาคมเลยนะครับส่วนวันที่ 3 พฤศจิกายนร้านค้าก็สามารถสมัครผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery ผ่านแอปถุงเงินแล้ววันที่ 7 พฤศจิกายนก็เริ่มรับสิทธิ์ผ่าน Food Delivery ที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับ
ค่ะ ร้านค้าก็ใช้แอปถุงเงินส่วนคนที่ซื้อของก็เป๋าตังนะคะเตรียมตัวกันไว้เลยนะคะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงการประชุมครม.ค่ะที่นายกประกาศชัดว่ากำหนดวันยุบสภานะคะในช่วงมกราคม
ครับ
69 ค่ะ
ครับ
นั่นเองก็เลยมีการมอบนโยบายนะคะกำหนดเลยว่าในการจัดทำกรอบงบประมาณรายจ่ายปี 69 ในวันที่ 1 ธันวาคม 68 เพื่อให้ส่วนราชการเสนอขอจัดสรรงบประมาณปี 70 ตั้งแต่ 1 มกราคม 69 และสั่งการให้สำนักงบประมาณปรับปฏิทินงบประมาณเพื่ออุดช่องโหว่และจะทำงบประมาณให้แล้วเสร็จก็กังวลนะคะว่าในช่วงหาเสียงเลือกตั้งรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยถ้าหากล่าช้าไปจนถึงเดือนมิถุนายน 69 การใช้งบประมาณของส่วนราชการจะได้ไม่สะดุดในช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลค่ะนอกจากนี้ครม.ยังเห็นชอบแผนลงทุนของรัฐวิสาหกิจในงบปี 69 ด้วยเงินลงทุน 1.6 ล้านล้านบาทจากรัฐวิสาหกิจ 51 แห่งหากลงทุนได้ตามเป้าหมายจะช่วยกระตุ้น GDP ได้ถึงร้อยละ 0.3 นายกเองได้เร่งรัดให้รัฐวิสาหกิจเบิกจ่ายงบลงทุนให้ได้ตามเป้าหมายร้อยละ 95 เช่นการปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าของกฟผ.นะคะวงเงิน 4,489 ล้านบาทรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงกรุงเทพนครราชสีมาของรฟม.กว่าหมื่นล้านบาทมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบุรณะของรฟม.อีกหมื่นล้านบาทจึงกำหนดให้ทุกรัฐวิสาหกิจแจ้งความคืบหน้าการลงทุนทุกวันที่ 5 ของทุกเดือนด้วยค่ะ ส่วนทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติได้เปิดเผยนะคะว่านายกแต่งตั้งคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกและรัฐมนตรีคลังเป็นหัวหน้าทีมไทยแลนด์ในการเจรจาภาษีการค้ากับสหรัฐหลังจากที่สหรัฐยื่นมือเข้ามาขอเป็นคนกลางเจรจาปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานั้นไทยได้ยื่น 4 ข้อเสนอหลักให้กับสหรัฐค่ะมีเรื่องของว่ากัมพูชาเนี่ยต้องถอนกำลังทหารการปลดทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาการร่วมปราบปรามสแกมเมอร์หลอกลวงออนไลน์อย่างจริงจังและกัมพูชาต้องอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่บุกรุกดินแดนไทยอย่างชัดเจนด้วยถ้าหากสหรัฐช่วยเหลือใน 4 ด้านหลักไทยเราจะยอมรับข้อเสนอของสหรัฐในการเจรจาภาษีร่วมกันค่ะ ไปดูที่สหรัฐกันก็อยู่ในช่วงของการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 นะคะของหลายๆบจ.เช่นเดียวกันนะคะดูความเคลื่อนไหวกันใน Market Update ค่ะ
ผลประกอบการของกลุ่มแบงก์หลายตัวที่ออกมาสูงเกินกว่าที่คาดการณ์นะครับก็ทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะดาวโจนส์เองขยับบวกได้ถึง 202.88 จุดแต่ S&P 500 ย่อลงไป 10.41 จุด NASDAQ ลงไป 172.91 จุดนะครับ JP Morgan Chase ครับประกาศผลการงานออกมาซึ่งผลประกอบการกำไรเนี่ยสูงกว่าคาดในไตรมาสที่ 3 นะครับขณะที่ธนาคารเวลฟาโกรวมถึง Citigroup และ Goldman Sachs มีผลประกอบการสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับหุ้น 8 ใน 11 กลุ่มที่คำนวณใน S&P 500 ปิดในแดนบวกครับนำโดยกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งขึ้น 1.72% ตามด้วยกลุ่มอุตสาหกรรมพุ่งขึ้น 1.17% แต่กลุ่มที่ลงครับก็คือกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ฉุดให้ฝั่งของ NASDAQ ลงไป 170 กว่าจุดนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ลงครับก็คือกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยครับนักลงทุนยังคงติดตามสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับโดยสหรัฐอาจจะยุติการซื้อขายน้ำมันปรุงอาหารกับจีนเพื่อเป็นการตอบโต้จีนปฏิเสธการซื้อถั่วเหลืองของสหรัฐนะครับหลังจากที่ทรัมป์ขู่เก็บภาษีนำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้น 100% เพื่อเป็นการตอบโต้ที่จีนออกมาตรการควบคุมการส่งออกแร่หายากครับ ส่วนฝั่งของยุโรปกันบ้างครับสถานการณ์ในฝั่งตลาดหุ้นยุโรปเองก็ปรับตัวย่อลงไปนะครับอย่างฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนบวกได้ 9.90 จุดแต่ว่า DAX ของเยอรมนีลงไป 150.99 จุดแล้วก็ CAC 40 ฝรั่งเศสนะครับลงไป 14.64 จุดด้วยกันจากสถานการณ์ความตึงเครียดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนครับและตลาดจับตาปัญหาการเมืองในฝรั่งเศสที่นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสเสนอให้เลื่อนการปฏิรูประบบบำนาญออกไปจนกว่าจะพ้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2570 นะครับหลังจากเจอกับแรงกดดันจากสมาชิกสภาฝ่ายซ้ายโดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นการประคองเสถียรภาพทางการเมืองที่เปราะบางของตนครับ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของฝั่งฝรั่งเศสนะครับที่อายุ 10 ปีเนี่ยก็ปรับลดลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 1 เดือนครับ น้ำมันกันบ้างครับลงไป 1% กว่าๆเลยครับ WTI ลงไป 79 เซนต์ส่วน Brent ลงไป 93 เซนต์ลงไปตั้งแต่ 1.33 ไปจนถึง 1.47% นะครับน้ำมันที่ปรับย่อลงหลังจาก IEA ออกมาเตือนครับว่าอุปทานน้ำมันตลาดโลกอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในปี 69 อาจจะสูงถึง 4 ล้านบาร์เรลต่อวันครับหลังจาก OPEC Plus เพิ่มกำลังการผลิตสูงขึ้นและตลาดก็ยังกังวลข้อพิพาทระหว่างจีนกับสหรัฐจะกระทบกับการค้าโลกครับเมื่อสหรัฐเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเรือจากจีนที่เทียบท่าในสหรัฐตั้งแต่อังคารที่ 14 ตุลาคมส่วนจีนก็ตอบโต้ด้วยการเก็บค่าธรรมเนียมเรือสหรัฐที่เข้าเทียบท่าในจีนโดยเริ่มตั้งแต่วันอังคารเช่นกันครับ ขยับไปดูเรื่องของทองคำกันบ้างนะครับในส่วนของโคเม็กซ์บวกมา 30 เหรียญกับอีก 40 เซนต์ต่อออนซ์ไปอยู่ที่ 63.40 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ด้วยกันนะครับก็ยังคงพุ่งทำสถิติเป็นประวัติการณ์สูงต่อเนื่องครับยังมีปัจจัยเรื่องเฟดอาจจะปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมตุลาคมนี้ด้วยนะครับบวกกับความตึงเครียดสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐก็นับว่าราคาทองตั้งแต่ต้นปีพุ่งขึ้นไปถึง 57% อันนี้ทองตลาดโลกเลยนะครับหลังจากทะลุ 4,100 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ครับ มีมุมของนักวิเคราะห์ด้วยโดยเฉพาะจาก Bank of America ที่ก็คาดการณ์ว่าราคาทองมีโอกาสแตะระดับ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐในปีหน้าครับ พอทองต่างประเทศพุ่งแรงแบบนี้เช็คดูทองไทยกันบ้างนะครับเช้าวันนี้บวกมา 300 บาทต่อบาททองคำทองคำแท่งขายที่บาทละ 64,450 บาทส่วนทองรูปพรรณ 65,250 บาทต่อบาททองคำนะครับทองในประเทศยังคงทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ต่อเนื่องหลังจากเมื่อวานเนี่ยนะครับปรับเปลี่ยนกันตลอดทั้งวันเนี่ย30 ครั้งรวมปรับเพิ่ม 1,400 บาทต่อบาททองคำบรรยากาศที่ย่านเยาวราชครับมีประชาชนทยอยเดินทางมาที่ร้านทองคึกคักมีทั้งซื้อและก็ขายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการซื้อในสัดส่วนที่มากกว่าด้วยหลังจากราคาทองคำปรับสูงต่อเนื่องแล้วบางร้านถึงขนาดว่าต้องจำกัดการซื้อในบางช่วงเวลาด้วยครับ ส่วนค่าเงินบาทกันบ้างครับเปิดมาเช้านี้แข็งค่าขึ้นครับเปิดมาเช้านี้32บาท62สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยภาพรวมกรุงไทย Global Market ให้กรอบการเคลื่อนไหวในรอบ 24 ชั่วโมงนี้อยู่ที่32บาท50ถึง32บาท80สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ ดูฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้กันหน่อยครับภาพรวมตลาดหุ้นเอเชียบวกได้ฝั่งนิกเกอิบวกได้ 615.99 จุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์บวกมา 1.31% นะครับส่วนภาคตลาดอื่นในเอเชียนอกจากฝั่งนิกเกอิที่บวกได้แล้วนะครับก็มีฝั่งจีนนะฮะ จีนก็บวกได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ฮั่งเส็งสเตรทไทม์แล้วก็กอสปีเด็กของเกาหลีใต้ก็ยังคงบวกได้นะครับภาพรวมเอเชียเช้าวันนี้ค่อนข้างเขียวสดใสตามทิศทางการประกาศผลประกอบการในไตรมาส 3 โดยเฉพาะฝั่งแบงก์ของสหรัฐที่ประกาศออกมาดีกว่าที่คาดก็สะท้อนมุมบวกต่อภาพเศรษฐกิจโลกนะครับ ทีนี้จากตลาดหุ้นเอเชียเราดูปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันหน่อยครับปัจจัยบวกกรณีดาวโจนส์ที่ปิดบวกได้รับกับผลประกอบการแบงก์ใหญ่ขณะที่บ้านเรามีคนละครึ่ง plus นะครับที่เริ่มลงทะเบียนร้านค้าวันแรกแล้วก็ยังมีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวขณะเดียวกันเรื่องของเฟดด้วยครับที่ยังต้องจับตาต่อเนื่องเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยนโยบายแต่ปัจจัยลบครับตลาดหุ้นยุโรปที่ปรับย่อลงแล้วก็ต่างชาติเที่ยวไทยตัวเลขเนี่ยแผ่วกันทุกตลาดแล้วก็ทองคำที่ปิดพุ่งทำนิวไฮครับ ย้อนดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวันทำการที่ผ่านมากันหน่อยครับภาพรวมตลาดหุ้นไทยดัชนีไปปิดที่ 1,266.38 จุดนะครับย่อลงไป 20.60 จุดด้วยกัน มูลค่าการซื้อขาย 42,500 103.92 ล้านนะครับขณะที่ดูรายกลุ่มนักลงทุนในประเทศเป็นการซื้อสุทธินะครับดูภาพกันเลยนะครับฝั่งของกองทุนบัญชีโบรกเกอร์ต่างชาติขายสุทธิแล้วก็เป็นนักลงทุนรายย่อยที่ซื้อสุทธิครับ ส่วน program trading เป็นการขายสุทธิไป 2,491.87 ล้านด้วยกันนะครับ ขณะที่5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับเช็คกันเลยครับปตท.ย่อลงไป50สตางค์นะครับเดลต้านะครับเดลต้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะเดลต้าเพิ่มขึ้น1บาทครับส่วนฝั่งของปตท.สผ. PTTEP ย่อลงไป4บาทต่อหุ้น KBank ไม่เปลี่ยนแปลง Advance บวกขึ้นมา1บาทต่อหุ้นนี่คือภาพรวมของตลาดเมื่อวานครับ
มาดูในกลุ่มธนาคารกันหน่อยนะคะ อยู่ในช่วงจะทยอยประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 กันแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะหลายๆ กลุ่มบริษัทเนี่ยก็เตรียมที่จะประกาศตัวเลขกันออกมากลุ่มแบงก์เองนะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึง 21 ตุลาคมค่ะ นี่ตามหน้าจอเลยนะคะคุณผู้ชมว่าที่ไหนนะคะกำหนดจะประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 วันไหนกันบ้างนะคะ 14 ตุลา 16 ตุลานะคะ แล้วก็ 20 รวมถึง 21 ด้วย ทางบล.กรุงศรีประเมินนะคะว่ากลุ่มธนาคาร 7 แห่งเนี่ย7แห่งหลักๆ จะมีกำไรสุทธิ 58,020 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 6% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สินเชื่อรวมคาดว่าหดตัว 0.4% NPL ratio จะอยู่ที่ 3.74% จากการแปลงหนี้เป็นทุนของการบินไทย ความไม่แน่นอนในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ลดลง และส่วนหนึ่งก็มาจากโครงการช่วยเหลือลูกหนี้ค่ะ โดยทิสโก้แจ้งตลาดว่ามีกำไรไตรมาส 3 1,730 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1% รายได้รวมเติบโต 10% ต้นทุนเงินทุนลดลง สอดคล้องกับภาวะดอกเบี้ยขาลง การตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมานะคะอยู่ที่ 1.4% เพื่อรองรับความเสี่ยงจากปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ยังเปราะบางอยู่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับมาดูกันที่ทางกรรมการผู้จัดการใหญ่คนใหม่ของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO Group คุณธวัชชัยสำราญวานิชนะครับเปิดเผยเกี่ยวกับ EGCO Group ว่าเดินหน้าขับเคลื่อนเสริมความแข็งแกร่งของ portfolio ในตลาดพลังงานสหรัฐครับสนับสนุนการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวโดยมีการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นอีก 10% เป็น 38% ในบริษัท Linden Topco ผู้ดำเนินการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วม Linden Cogen นะครับใช้ ในส่วนของก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงนะครับกำลังการผลิต 980 เมกะวัตต์นะครับตั้งอยู่ในรัฐนิวเจอร์ซีย์เป็นโรงไฟฟ้าที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการให้บริการกับตลาดไฟฟ้าที่มีการเติบโตและก็มีความเคลื่อนไหวมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับบริการทั้งในรัฐนิวเจอร์ซีย์รวมถึงนครนิวยอร์กครับปัจจุบัน EGCO Group นั้นมีการลงทุนทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศครอบคลุมไปที่สหรัฐฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสปป.ลาวเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันครับพร้อมมุ่งขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่องโดยปัจจุบันมีกำลังผลิตตามสัดส่วนถือหุ้นคือ 6,735 เมกะวัตต์ครับ
ช่วงนี้ประเมินภาพของตลาดไปด้วยกันนะคะ พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ปิงครับถามสถานการณ์สงครามการค้าจีนสหรัฐครับตอนนี้เห็นทวีความรุนแรงแล้วก็ทำให้ทองเนี่ยโอ้โหทำ new high กันแบบรายวันเลยนะครับประกอบกับเรื่องของผลการงานไตรมาส 3ที่จะออกมาด้วยให้น้ำหนักเรื่องไหนยังไงบ้างครับ
ก็เรื่องของสงครามการค้ารอบใหม่ น่ากังวลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของจีนกับสหรัฐ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นจีนชกก่อน
ครับ
นะครับ เป็นจีนชกก่อนด้วยการที่ไปเพิ่มความเข้มงวดนะครับ กฎระเบียบนะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการส่งออกตัวแร่หายากนะครับ พอเขาไปทำแบบนั้นปุ๊บทรัมป์ก็เหมือนโดนตบหน้าทรัมป์ก็โพล่งกลับมาเลยว่าจะจัดภาษีหนักนะฮะถึง 100% กับจีนทำแบบนี้มันหยามกันชัดๆนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับสกอตต์เบสเซนก็พยายามห้ามทัพไว้นะครับว่าเอ้ยยังไม่มีอะไรยังไม่มีการเรื่องการขึ้นภาษีจริงหรอก
ค่ะ
แล้วก็การนัดที่จะคุยกันนอกรอบในปลายเดือนนี้ยังคงมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องกันแล้วแล้วเขาพยายามดับไฟอยู่นะฮะอย่างไรก็ตามเมื่อวานนะครับทรัมป์เองเขาก็มีการโพร่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการที่จีนเนี่ยบิดพลิ้วเรื่องของการ สั่งซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐนะครับแต่คำพูดยังดูไม่ได้แรงมากนักเขาบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยอาจจะต้องยกเลิกทำธุรกิจกันบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันพืช อเมริกาเองเนี่ยสามารถที่จะผลิตน้ำมันพืชได้เองเลยนะ
ค่ะ
ครับ ก็ เรื่องนี้อาจจะเป็น noise ซึ่ง เริ่มแผ่ขยายความน่ากลัวนะครับเพราะว่าจีนรอบนี้มาชกก่อนเนี่ยกำลังสะท้อนว่า เขาต้องการผลประโยชน์ในการเจรจาที่สูงขึ้นเขาไม่ได้ยอมเป็นผู้ตามแต่เขาจะต้องการเอาสิ่งที่คือพูดง่ายๆคือสลับหน้าไพ่กันกลายเป็นว่าจีนอยากจะเรียกร้องในสิ่งที่จีนต้องการบ้างแล้วไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนคอยยอมก่อนตลอดนะครับ การ fighting กันครั้งนี้ก็ต้องติดตามฮะน่ากลัวแล้วถ้ามันเกิด trade war เต็มรูปแบบกันจริงๆก็ ภาพของเดือนเมษายนที่ผ่านมามันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะรุนแรงยิ่งกว่าก็ได้นะครับแล้วก็กระทบกับเศรษฐกิจไทยแน่ๆในปีหน้านะครับก็เราก็คงต้องติดตามระมัดระวังไว้ด้วยนะครับส่วนเรื่องการประกาศผลประกอบการนะครับก็สำคัญนะครับเบื้องต้นเนี่ยมันมีการ preview earning ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ออกมาแล้วไม่ได้แย่นะครับก็เป็นไปตามธรรมชาติหดตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วทรงตัวกับปีที่แล้วนะครับ ภาพรวมแล้วก็อาจจะมีธนาคารกรุงไทยและธนาคารทิสโก้ที่ดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าได้ประโยชน์จากเงินลงทุนในการบินไทยนะครับตลาดหุ้นไทยเองวันนี้ก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวตามเอเชียนะครับคืออาจจะมีความกังวลเรื่อง
ค่ะ
trade war นะครับแต่เผอิญมันมีข่าวดีเมื่อคืน คือท่านประธานเฟดนะฮะเจโรมพาเวลเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะยกเลิกการทำ QT หรือยกเลิกการลดขนาดงบดุลนะครับรวมไปถึงการส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องโอ้โห
อืม
เงินท่วมอีกแล้วนะครับก็
ครับ
ค่ะ
เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เอเชียวันนี้ฟื้นรวมไปถึงสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆแล้วก็ทองหรือบิตคอยน์ก็เด้งกันหมดนะครับ
ค่ะแล้วดูอนาคตทองยังไงดีคะในเมื่อหลายๆอย่างดูเหมือนจะยังหนุนทองโดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้าท่าทีสหรัฐจีนตรงนี้จะยังไปต่ออีกสักแค่ไหนแนะนำการกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ไงกับนักลงทุนดีคะ
ผมคิดว่าระดับความผันผวนของทองกำลังทวีความสูงขึ้นนะครับ แต่มันยังไปไม่ถึงขั้นตอนเมื่อตอนเดือนมีนาคมเมษายนที่ผ่านมาแต่มันใกล้แล้วนะครับความผันผวนก็วัดได้จากความเหวี่ยงของราคานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นความเหวี่ยงของราคาพีคขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่น่ากลัวหมายความว่ารายย่อยเข้าเต็มนะฮะ
ค่ะ
คนที่ซื้อไปข้างล่างก็เตรียมทำเทขายหรือทุบราคาลงมานะครับเราต้องระวังความผันผวนตรงนี้ที่กำลังพีคขึ้นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ระยะสั้นเนี่ยมันคงไปได้จากกระแสเรื่องของปริมาณเงินในระบบที่สูงขึ้นนะครับการเข้าซื้อของธนาคารกลางการเข้าซื้อของพวกบรรดาพวกแรงซื้อจากใน ETF ต่างๆนะครับก็น่าจะไปได้นะครับเป้าหมายเนี่ยGoldman Sachs เขามองว่า year end สิ้นปีหน้าอยู่ที่ 4,900 นะครับแต่ผมคิดว่าระยะสั้นเราอาจจะเห็นแวบๆสัก 4,200 หรือเลยไปถึง 4,300 นะครับถ้าคิดเป็นบาทไทยก็สักประมาณ 66,000 นะครับ
ครับ
ค่ะ
66,000 เนี่ยก็น่าจะต้องระวังกันอย่างจงหนักนะครับ
นะฮะตอนนี้ก็ 65,000 แล้วนะครับอาจารย์ปิงฮะ
ครับ
ถามถึงหุ้นแนะนำหน่อยครับภาพรวมช่วงนี้เรายังพอเก็บตัวไหนได้บ้างครับหรือว่าทองหรือสินทรัพย์อื่นๆตัวไหนที่ยังคงน่าลงทุนในช่วงเวลานี้บ้างครับ
คือถ้าเกิดเป็นหุ้นไทยเนี่ย เราเก็บได้นะครับแต่มันจะอืดๆหน่อยนะครับถ้าจะเก็บอะไรก็ต้องเก็บพวกหุ้นที่ได้ประโยชน์จากนโยบายของรัฐในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาก็หนีไม่พ้น
ครับ อืม
domestic consumption นะครับกลุ่มค้าปลีกกลุ่มโรงแรมกลุ่มท่องเที่ยวนะครับหรือเราอาจจะเอากลุ่มสื่อสารก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าจะเอาอะไรที่มันสอดคล้องไปกับโลกก็ต้องเน้น tech บ้านเรามีอยู่เพียงแค่หนึ่งเดียวก็คือเดลต้านะครับรอง
ค่ะ อืม
ครับ
ลงมาก็เป็นกึ่ง tech อย่างเช่น Advance นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราอยากจะได้ผลตอบแทนที่เร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมว่าตอนนี้มันต้องเก็บหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะพวกหุ้น tech ฮ่องกงที่อาจจะเห็นภาพการทำ technical rebound แรงๆได้
อืม
นะครับซึ่งมันมีการลงในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาอย่างหนักอย่างเช่นไปตู้เทนเซ็นบาบานะครับ แล้วก็เสี่ยวมี่อย่างเงี้ยก็อาจจะเก็บสวนกลับขึ้นมาได้นะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ปิงครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับใครที่สนใจลงทุนไปที่ฮ่องกงก็ลงทุนได้ผ่านตลาดหุ้นไทยนะอย่างเรื่องของ DR ลองดูกันได้นะครับไปตู้เทนเซ็นบาบาเสี่ยวหมี่มีสามารถลงทุนผ่านทาง
ใช่ค่ะ อืม
DR ก็ได้
มีโอกาสนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากทางคุณประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะจาก
นะฮะ
Merchant Partner ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามาคุยกับอีกหนึ่งโอกาสนะคะเขาบอกตอนนี้ทองมันขึ้นมากก็เลยมองอีกหนึ่งโอกาสว่างั้นไปทางเงินดีไหมโลหะเงินจะเป็นโอกาสในการสร้างกำไรหรือว่าทำให้พอร์ตเราเติบโตได้ไหมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ
อืม อืม ครับ
ช่วง TFEX Station หาโอกาสทำกำไรทั้งขาขึ้นและขาลงด้วย TFEX
TFEX Station ในวันนี้นะครับมีข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์นะครับถึงทางเลือกของการลงทุนสำหรับท่านที่สนใจลงทุนในเรื่องของโลหะนะครับมานำเสนอกันเมื่อราคาทองพุ่งสูงปรี๊ดแบบนี้มีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือการลงทุนโลหะผ่าน Silver Online Futures หรือ SVF ในตลาด TFEX นะครับซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้ทองเลยนะครับดูรายละเอียดกันหน่อยที่ปัจจุบันถือว่าราคาทองเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นทุบสถิติแบบต่อเนื่องนะครับทำให้นักลงทุนที่สนใจลงทุนในโลหะมีค่าก็เข้าสู่ตลาดทองคำได้ยากแต่ โลหะเงินครับราคายังไม่สูงมากนักนะครับนี่เลยเป็นจังหวะที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสในการทำกำไรในสินทรัพย์ใหม่ๆที่ยังมีช่องว่างในการเติบโตนะครับซึ่งการเทรด silver ในช่วงเวลานี้อาจจะมีผลตอบแทนที่สูงกว่าลงทุนในสินทรัพย์อื่น ที่ราคาวิ่งไปไกลแล้วก็ได้แล้วก็อาจจะน่าสนใจกว่าทองคำที่สร้างสถิติ all time high ไปแล้วหลายต่อหลายรอบเนี่ยนะครับโดยโลหะเงินล่าสุดวันจันทร์ที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคมนะครับราคา 52.35 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ก็ทำสถิติสูงสุดซึ่งสอดคล้องกับการประเมินของ Bank of America ที่ได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาโลหะเงินสิ้นปี 69 นะครับจากประมาณ 44 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปเป็น 65 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากแล้วก็มีแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงช่วยหนุนราคาโลหะเงินในระยะกลางถึงยาวด้วยนะครับดังนั้นก็เลยเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนครับที่มุ่งที่จะเน้นสร้างผลตอบแทนจากการเคลื่อนไหวของราคาแล้วไม่ได้ต้องการที่จะถือครองโลหะเงินนั้นจริงๆนะครับ SVF หรือว่า Silver Online Futures ใน TFEX ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่แล้วก็น่าสนใจนะครับเหตุผลสำคัญ 2 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดที่สุดของการเทรด SVF เนี่ยนะครับหรือว่า Silver Online Futures ซึ่งถ้าเราซื้อขายโลหะเงินแท่งโดยทั่วไปก็จะถูกคิด VAT 7% ทั้งตอนซื้อทั้งตอนขายนะครับก็เลยทำให้กลายเป็นต้นทุนที่กัดกินผลกำไรโดยไม่จำเป็นนะครับแต่สำหรับการเทรด Silver นะครับใน TFEX เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการซื้อขายสัญญาที่อ้างอิงกับราคาโลหะเงินเราก็ไม่ต้องเสีย VAT 7% นั่นหมายความว่ากำไรที่เราทำได้เนี่ยนะครับจากการคาดการณ์ทิศทางราคาที่ถูกต้องก็จะเป็นของเราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าอันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่2ความคล่องตัวสูงครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการจัดเก็บ ด้วยความที่ราคาโลหะเงินเนี่ยต่ำกว่าทองคำนะครับทำให้นักลงทุนซื้อได้ในปริมาณที่มากกว่า ซึ่งการถือครองโลหะเงินแท่งอาจจะต้องหาพื้นที่เก็บที่ปลอดภัยนะครับเท่ากับว่าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเช่าตู้เซฟ หรือว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการถูกขโมยนะครับก็ทำให้การซื้อขายขาดความคล่องตัว แต่ถ้าเรามาเทรด SVF ใน TFEX ก็ตัดปัญหาเหล่านี้ทิ้งไปหมดเลยนะครับ เราสามารถส่งคำสั่งซื้อหรือขายได้ทันทีผ่านระบบออนไลน์ คือไม่ต้องวุ่นวายกับการส่งมอบ หรือว่าหาที่จัดเก็บนะครับ และไม่นำอัตราแลกเปลี่ยนมาใช้ในการคำนวณด้วยทำให้นักลงทุนทำกำไรจากความผันผวนของราคาได้แบบรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โดยปัจจัยขับเคลื่อนของราคาโลหะเงินเนี่ยก็มักจะเคลื่อนไหวตามราคาทองคำนี่แหละนะครับก็ได้รับผลมาจากปัจจัยเงินเฟ้อทิศทางอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็สถานการณ์ความขัดแย้งในภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็ส่งผลต่อราคาโลหะเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนักลงทุนท่านไหนที่ติดตามตลาดทองคำอยู่แล้ว ก็เอาความรู้เอาข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อเทรด Silver Online Futures ได้ไม่ยากเลยนะครับ โลหะเงินหรือว่า Silver นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเด่นดวงใหม่ในตลาด Commodity นะครับที่ยังมีศักยภาพในการเติบโตสูง โลหะเงิน Silver ก็ เป็นสินทรัพย์หนึ่งอ่ะที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ แล้วก็ SVF ใน TFEX ก็ถือเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพช่วยให้คุณผู้ชมคว้าโอกาสทำกำไรได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยปราศจากต้นทุนแฝง แล้วก็ความยุ่งยากในการจัดเก็บนะครับ ท่านที่สนใจไปทำความรู้จักเรื่องนี้ให้มากขึ้น ผ่านทางเว็บไซต์ www.tfex.co.th ครับ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงในโลกออนไลน์เนี่ยต้องพูดถึงการไลฟ์ขายของของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ครับ คิวยาว คิวยาวมากนะฮะ
นะคะคู่กับใครเนี่ยเรียกว่าสร้างยอดขายปังตลอดเลยนะคะ
ครับ
อย่างเมื่อคืนนี้ค่ะ มีพี่อ้ำพัชราภานะคะ ก็มาไลฟ์ร่วมกันยอดขายเนี่ย60 ล้านบาท และเดี๋ยววันศุกร์นี้ค่ะที่ต่อคิวรอนะคะ ก็มีคนตื่นทำด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ย้อนไปหน่อยก็เป็นพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ผู้ถือหุ้น 88TH ก็เป็นบริษัทที่เพิ่งเข้าตลาด MAI ไปด้วยค่ะ ไปร่วมไลฟ์10 นาทีทำยอดขายไป 19 ล้านบาท คือทั้งวงการเนี่ยทึ่งเลยนะคะ คือจุดเริ่มต้นต้องบอกเจนนี่เขาก็ขยันในการไลฟ์อยู่แล้วต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีการคุยเรื่องของเรื่องส่วนตัวปัญหาดราม่าต่างๆด้วย แต่ก็มีความสนุกความบันเทิงด้วยตัวตนของเธอด้วย แล้วก็พลิกสถานการณ์ค่ะ ตอนนี้ยอดขายเนี่ยเติบโตมากๆนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับสินค้าตัวไหนนะ หลายร้อยล้านเลยทีเดียว ทีนี้ในมุมของนักการตลาดก็บอกว่านี่เป็นกรณีศึกษาเลยค่ะสำหรับยุค Creator Commerce พลังบุคคลขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากความจริงใจสู่แบรนด์คอนเทนต์ก็สามารถดูได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมองในแง่ของว่าเราเอามาปรับใช้กับธุรกิจของเราอย่างไรนะคะ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ